นี่หนูกับแม่ก็มาปลูกผักนะคะ หนูจะปลูกแตงโม กับพริกหยวก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพริกยาวนะคะ หนูไม่รู้ว่าเป็นพริกอะไร
แล้วมนกับลูกก็มาเก็บเมล็ดพันธุ์ในสวนนะคะ เมล็ดพันธุ์ที่มนตากไว้นะคะ ก็มีคะน้านะคะ คะน้าแล้วก็มีเมล็ดกวางตุ้งนะคะ
ลมแรงจังเลย
มนก็เตรียมพื้นที่สำหรับปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้ของหนู
ตอนแรกแดดดีมากเลยนะคะ ตอนนี้แบบอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ มนกับลูกก็ปลูกผักเสร็จก็จะเข้าบ้านกันเลยนะคะ มนก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกผักกันเลยนะคะ
ได้แล้วนะคะ จะได้กัดสามเม็ดกระถางเล็กนะคะ แต่ไวๆนะ ส่วนเมล็ดอันต่อไปก็น่าจะเป็นแตงโมนะคะ เมล็ดแตงโมเคลือบสีป้องกันแมลง เมล็ดแตงโมจะปลูกกระถางนี้นะคะ
ส่วนกระถางนี้มนก็จะหว่านเมล็ดผักชีไทยนะคะ มนก็จะหว่านลงไปเลยนะคะ อันนี้มนจะหว่านเลยนะคะ จะไม่ใช้ดินกบทีหลังนะคะ มนก็จะหว่านใส่กระถางตรงนี้เลยนะคะ แล้วมนจะไปแยกปลูกทีหลังนะคะ ตามที่ลูกสาวปลูกไว้นะคะ
อันนี้ของหนู อันนี้ของแม่
อันนี้ของลูกสาวนะคะ อันนี้ของมนนะคะ
หนูโตก่อน
เดี๋ยวมนก็จะพามาถอนตรงนี้กันเลยนะคะ เขาปลูกเป็นหัวเลยนะคะ ตรงนี้
ปลูกรวมกันเลยค่ะ
แต่ว่ามนก็
ปลูกรวมกันอาจจะแก่ยากหน่อยนะคะ
ปลูกเป็นหัวเลยนะคะ ถอนค่อนข้างยากนะคะ โอ้โห
แรงเยอะจริงๆเลย
กระเด็นไปไกลเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ
เอออันนี้โตก่อนเพื่อน อันนี้เล็กจังเลย
ว้าว ขึ้นไหมเอ่ย จะขึ้นไหมเอ่ย
หนูว่าไม่ขึ้นแน่เลยงานนี้
ถอนขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
<laughs> ตายแล้วถอนกระเทียมไม่ขึ้น <laughs> จะได้กินกระเทียมไหมเนาะ โอ้ย จะได้กินไหมเนาะ
หนูไม่กินนะ
เอาต้นง่ายก่อนนี่เอาต้นเล็กก่อน
โอเค
แม่ดูสิ
เดี๋ยวอันนี้อันยากสุดเลย
โอ้ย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 
ใช้กรรไกรดีกว่า ตอนนี้มันมีแมลงไหมนะ
ไหนกระเทียมของหนูคะ โอ้โห
กระเทียมของหนูเป็นอันนี้ค่ะของแม่ตากแดดไว้แล้ว
ของแม่ตากแดดไว้แล้วเรียบร้อย
ของแม่แห้กรอบมากเลย
หนูจะทำอะไรกินคะ
อ่าหนูไม่ทำกินค่ะหนูรอให้มันโตอย่างเดียวแล้วก็ค่อยเอาลงกระถางเหมือนที่หนูเคยปลูกอันนี้ กระเทียมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะเอาไปตากแดดค่ะ
ลูกสาวมนไปเก็บถั่วลันเตากินเมล็ดมานะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
อืมหวานหวานค่ะ
หนูชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ตั้งแต่ที่แม่ปลูกมาหนูกินเยอะเท่าไหร่แล้วคะ
อืม ห้าสิบแล้วมั้งคะ
หนูกินเยอะแบบนี้แล้วแม่ได้กินบ้างหรือเปล่าคะนี่
บางครั้งค่ะ ในคลิปตำส้มตำแม่ได้กินค่ะ นี่ผอมกว่าเพื่อนแต่มีเมล็ดนะคะเนี่ย ขอกรรไกรหน่อยค่ะ อันนี้มีเมล็ดเหมือนกันแต่ยังเล็กอยู่นะคะ อ่า อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ อันนี้ต้องเขย่า <laughs> ต้องลองตัดแล้วก็เขย่าดูนะคะ อันนี้มีแล้วค่ะหนูจับ โชคดีที่ใส่รองเท้านะคะ อันนี้มีเมล็ดหรือยังคะ
ยังค่ะ
อืมฮึชิ ต้นไม้ที่เราไปต้นเล็กชื่อว่า เอส ต้นอันนี้ก็
มีนกมาอยู่ไหมคะ
ไม่ค่ะมีแต่ว่า
นกกลัวแมวนะคะ ไม่ไม่มีนกเข้ามาอยู่
มีแค่ แค่มีนกมา มาพักค่ะแล้วก็ get out ไปเลยค่ะ นก get out ออกไปเลย ทีนี้